สวัสดีครับ วันนี้มีของดีต้อนรับปีมะโรงนะครับ อาจารย์ได้มีกระเป๋ารุ่นรับทรัพย์ต้อนรับปีใหม่นะฮะมีด้วยกัน2ไซส์2สีก็คือมีสีครีมทอง แล้วก็มีสีดำซึ่งมีสัญลักษณ์ตรงกลางนี้นะฮะเป็นณตาทิพย์ตามโบราณ เชื่อกันว่าเป็นดวงตาที่ 3 จะได้มองเห็นช่องทางทำมาหากินก่อนคนอื่นใครเขาเห็นโชคเห็นลาภเห็นเงินเห็นทองนะครับซึ่งมีขนาดใบใหญ่ความยาว 19 เซนมีความหนา 2.4 เรียกว่าวาจาเรียกทรัพย์ ความกว้าง 9.5 เป็นศาสตร์ของความเชื่อ เพราะฉะนั้นคนที่ได้เช่าบูชาไปเนี่ยถ้ามีความเชื่อก็จะได้เงินได้ทองนะตรงหัวซิปนะครับอาจารย์ก็เลือกสรรพระคาถานาชาลิตินะหัวใจพระศิวลีเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภนะครับเวลาเปิดก็จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภกระเป๋าเปิดขึ้นมาด้านในจะมีช่องใส่ด้านละ4ช่องรวมแล้ว8ช่อง เลข8ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับเป็นบ่อเงินบ่อทองยังมีสัญลักษณ์มหายัน10ทิศก็เป็นถุงเงินถุงทองด้วยนะฮะเหมาะสำหรับคนที่มีความเชื่อจริงๆนะครับด้านในยังมีแผ่นทองทั้ง5ณเมตตาอยู่ในนี้ด้วยครับไซส์เล็กนะครับมีณตาทิพย์เช่นกันดวงตาที่3เช่นกันข้างใน มี8ช่องเช่นกันด้านละ4มีมหายัน10ทิศมีถุงเงินอยู่ตรงกลางเช่นกันมีความยาว 15.9 เป็นเลขมงคลมากเลยนะมีความหนา 2.4 วาจาเรียกทรัพย์มีความกว้าง 9.5 เป็นศาสตร์ความเชื่อใครเชื่อก็ได้สมความปรารถนาขอให้ทุกคนที่ได้เช่าบูชาไปรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ